อัปเดตจอยเกมน่าใช้ Hall Effect ในงบราคาไม่เกิน 1,000 บาท แล้วใครกำลังมองหาจอยที่สามารถจะไป Wake Up Nintendo Switch 2 อยู่เนี่ย ในคลิปนี้มีมาอัปเดตกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดติดตามไปสอยจอยราคาประหยัดกัน รุ่นที่ 1 GuliKit Elves 2 และ 2 Pro ล่าสุดวันนี้ทางแบรนด์ Gulikit มีปล่อย Elves 2 รุ่นธรรมดาออกมาให้เพื่อนๆได้เป็นตัวเลือก แต่ก่อนหน้านี้ FreshZ เองก็มีป้ายยา Elves 2 Pro ไปไม่นานนี้เอง คือทั้ง 2 รุ่นน่ะมันก็จะมีความท็อปความราคาประหยัดแตกต่างกันนะคะ อย่าง Elves 2 รุ่นธรรมดาก็จะตัดบางฟีเจอร์ออกไป แต่ที่ว้าวคือมีการรองรับ Wake Up Nintendo Switch 2 เข้ามา ในขณะรุ่น Pro Wake Up ได้แค่ Switch รุ่น 1 เท่านั้น ฝั่งของการดีไซน์ทั้ง 2 รุ่นก็จะมีความใกล้เคียงกันนะคะ เป็นจอดีไซน์เรโทรไซส์เล็กพกง่ายน้ำหนักเนี่ยเบามากเพียงแค่ 190 กรัม layout ปุ่มเป็นแบบ Nintendo Switch Analog Stick เป็น Hall Effect แต่จะวางมาแบบขนาน ส่วนปุ่ม Trigger จะเป็นแบบกดปุ๊บติดปั๊บ ไม่สามารถจะกดไล่ระดับได้ ปุ่ม D-pad ปุ่ม ABXY เป็น membrane มีเสียงที่เงียบ ตัว D-pad จะมีการดีไซน์เป็นพิเศษแบบ floating เพิ่มความแม่นยำเหมาะกับเกม Fighting ส่วนสเปคในด้านอื่นๆนะคะ ก็จะมีการรองรับ Turbo Gyroscope แล้วก็ไม่มีแอปให้ปรับใช้งาน แต่สามารถตั้งค่าทุกอย่างผ่านปุ่มคีย์ลัดได้ แต่หากซื้อเป็นรุ่น Pro เนี่ย มันก็จะมีความเทพกว่า คือมีระบบมอเตอร์ Aim Assist ใช้ gyro คู่กับ stick ช่วยเล็งได้แม่นยำมากขึ้น มีระบบ Auto Pilot บันทึก macro ได้ 10 นาที ใช้ฟาร์มเวลอัตโนมัติตอนที่เราไม่ว่างเล่นเกม แล้วก็ในรุ่นธรรมดา ใช่มีมอเตอร์สั่นมาให้แต่จะเป็นสั่นธรรมดา แต่ในขณะที่รุ่น Pro จะมีให้เลือกถึง 3 โหมด ไม่ว่าจะเป็น HD Rumble ระบบสั่นสมจริงของ Switch มี GuliKit Super Haptic คล้ายๆกับ HD Rumble แต่สั่นหนักกว่า แล้วก็โหมดสุดท้ายคือโหมดระบบสั่นธรรมดาค่ะ เรื่องของการรองรับเนี่ยก็รองรับอยู่ 2 โหมดด้วยกันก็คือเสียบสายได้ polling rate 1000 Hz และเรื่องของโหมดบลูทูธในรุ่นธรรมดาจะดีมากกว่าพอได้ 730 Hz แต่ในขณะที่รุ่น Pro รองรับแค่ 170 Hz เท่านั้น มีการ test เรื่องของ latency มาด้วยรุ่นธรรมดาก็ถือว่าโหดจัดเลยสำหรับใครที่เน้นเรื่องของ performance เสียบสายเนี่ยเพียงแค่ 2 millisec บลูทูธก็แค่ 4 millisec เท่านั้น ผล test ที่ออกมานะ เทพกว่าจอยดังๆ อย่าง Flydigi Apex 4 อีก เรื่องของ latency ต้องยอมรับจริงๆว่า Elves 2 ทำมาได้น่าสนใจมาก ส่วนผล test ของรุ่น Pro ยังไม่มีออกมานะตอนนี้นะคะเลยขอยกมาแค่ตัว Elves 2 ธรรมดาอย่างเดียว เรื่องของการรองรับแพลตฟอร์มต่างๆ ค่ะ มีรองรับทั้ง PC Nintendo Switch 1 และ 2 มือถือ iOS Android ให้แบตเตอรี่มาในตัว 800 มิลลิแอมใช้งานได้ 20 ชั่วโมง โดยราคาของรุ่นธรรมดาอยู่ราวๆประมาณ 800 บาท และรุ่น Pro อยู่ที่ 1,000 กว่าบาท ซึ่งอันนี้เป็นราคาร้านจีน เท่าที่ดูมารุ่นธรรมดายังไม่มีร้านไทยนำเข้ามานะคะ ส่วนรุ่น Pro ราคาร้านไทยจะอยู่ที่ 1,490 บาท แพงกว่าหน่อย แต่มันดีตรงที่เราสามารถติดต่อแก้ปัญหาอะไรได้ค่อนข้างง่าย ซึ่งเฟซแปะพิกัดไว้ให้ทั้ง 2 ร้านเลย ลองเข้าไปตัดสินใจกันดูค่ะ รุ่นที่ 2 Gulikit ES และ ES Pro เราก็ยังอยู่กับแบรนด์ Gulikit กันอยู่ แต่รุ่นเนี้ยเน้นราคาถูกลงกว่ามาก แล้วก็มีเข้าไทยมาแล้วด้วยค่ะ ซึ่งราคาร้านไทยอ่ะถูกกว่าร้านจีนอีกทุกคน อย่างรุ่น ES ธรรมดาอยู่ที่ 690 บาท ส่วน ES Pro เพียงแค่ 790 บาทเท่านั้น โดยความต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้คือ ES จะได้ Analog Hall Effect แต่ว่า ES Pro จะได้เป็น TMR Layout ของตัวจอยเป็น Xbox ปุ่ม D-pad เป็น Mechanical เสียงกดจะดังหน่อยแต่ว่ามีความแม่นยำมากกว่า ส่วนปุ่ม ABXY เป็น Membrane เน้นเสียงเงียบ มาพร้อมกับ Trigger Hall Effect สามารถจะกดไล่หนักเบาได้ ฟีเจอร์ที่ใส่มาให้อื่นๆนะคะ ก็จะมีทั้ง gyro Turbo มอเตอร์สั่น รองรับการเชื่อมต่ออยู่ 2 โหมด ก็คือเสียบสายและบลูทูธใช้งานกับ PC Nintendo Switch 1 2 iOS Android ใช้งานได้หมด แล้วก็ยังรองรับการ Wake Up Nintendo Switch 2 ด้วย ฝั่งของค่า Latency แบรนด์นี้ก็คือมาเหนือมากๆ อย่างที่เราบอกไปในรุ่นก่อนหน้านี้ เอาแค่โหมดบลูทูธนะ ที่มักจะมีdelay เยอะๆเนี่ย รุ่นนี้ยังแค่ 3-4 millisec เท่านั้น แทบไม่ต่างจากเสียบสายเลยค่ะทุกคน แล้วก็แบตเตอรี่ในรุ่นนี้จะอยู่ที่ 950 มิลลิแอมใช้งานได้นานถึง 30 ชั่วโมง แต่ว่าน้ำหนักจอยก็จะเพิ่มจากรุ่นก่อนหน้านี้นิดนึงนะ แต่ก็ถือว่าเบาอยู่เพียงแค่ 220 นิดๆเท่านั้น ถือว่าเป็นจอยราคาประหยัดอีกหนึ่งตัวจากแบรนด์ GuliKit ที่เด่นเรื่องของ Latency แล้วก็รุ่น Pro ยังได้ stick เป็น TMR เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด หากใครอยากลองนะ ไปจับจองกันได้ราคาหลักร้อยเอง น่าสนใจมาก แล้วเป็นร้านไทยอีกด้วย เฟซแปะพิกัดไว้ให้ที่ YouTube Shopping Tag มุมซ้ายล่างแล้วเรียบร้อยค่ะ รุ่นที่ 3 Mobapad N1 HD แบรนด์ Mobapad ชื่อนี้คนที่เล่น Nintendo Switch จะรู้จักกันดี เพราะถ้าจะลองหาจอย Third Party มาใช้งานสักตัว ก็มักจะแนะนำแบรนด์นี้กัน โดย Layout ของตัวจอยนะคะ ก็จะเป็นแบบ Switch ได้ Analog Stick Hall Effect แต่ว่า trigger เป็นปุ่มธรรมดา ไม่สามารถจะกดไล่น้ำหนักได้ ปุ่ม D-pad เป็น Mechanical ถอดเปลี่ยนได้ 2 แบบทั้งแบบกลมและกากบาท เลือกได้ตามถนัด แต่ปุ่ม ABXY จะเป็น membrane มีเสียงที่เงียบ บริเวณด้านหลังมีปุ่ม macro มาให้อีก 2 ปุ่ม ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็เหมือนเกิดมาเพื่อใช้งานกับ Nintendo Switch เลยค่ะ ทั้งระบบสั่นสมจริง HD Rumble Gyro Turbo มี NFC ด้วยนะ ไว้สแกน Amiibo ได้ และเฟิร์มแวร์ล่าสุดที่อัปเดตมาก็รองรับการ Wake Up Nintendo Switch 2 เป็นที่เรียบร้อย โหมดการเชื่อมต่อที่ให้มาเป็น tri mode ค่า polling rate ทางแบรนด์ไม่ได้ระบุมาว่าเท่าไหร่ แต่มีชาว Reddit เคย test ไว้ว่าโหมด 2.4 GHz จะวิ่งอยู่ราวๆ 1,000 Hz รองรับการใช้งานกับเครื่อง PC Nintendo Switch รุ่น 1 รุ่น 2 ระบบ iOS Android มีแอปมาให้ตั้งค่าทั้งบน iOS แล้วก็ Android เลยน่าสนใจมากกับใครที่อยากตั้งค่าเพิ่มเติม ฝั่งของแบตเตอรี่ให้มา 1,000 มิลลิแอมใช้ได้ราวๆ 15 ชั่วโมง น้ำหนักตัวจอยก็ถือว่าเบานะคะ 215 กรัม คือเบากว่าจอย Pro ของ Switch 2 ซะอีก ฝั่งของราคารุ่นนี้อาจจะเกินงบจากที่เราโฆษณาไว้หน่อย ราคาเต็มที่ 1,190 บาท แต่แนะนำว่าหาช่วงที่มีโค้ดลดเยอะๆ อย่างเช่น Double Day Mid Month ใส่โค้ดลดแล้วเหลือประมาณ 900 นิดๆนะคะ เท่าที่เฟซลองกดกันมา ถือว่าคุ้มมากเลยกับใครที่เน้นใช้เล่นกับ Nintendo Switch แถมเป็นร้านไทยด้วยที่เฟซแนะนำไว้ไม่ต้องรอของนานเลย ส่วนข้อระวังสำหรับรุ่นนี้นะ คือมันจะมีชื่อรุ่นที่คล้ายกันอย่าง N1S หากใครจะกดซื้อต้องดูชื่อดีๆ ซึ่งรุ่น N1S อ่ะมันจะไม่ใช่จอยที่เป็น Hall Effect แล้วก็ตัดบางฟีเจอร์ออกไปค่อนข้างเยอะ แนะนำว่ากดผ่านพิกัดที่เฟซแปะไว้จะได้ไม่ซื้อกันผิดนะคะ รุ่นที่ 4 Machenike G3 V2 และ V2 Pro จุดเด่นของจอยซีรีส์ G3 V2 คือมาพร้อมกับแท่นชาร์จไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยหยิบมาแนะนำกันในคลิปนี้ค่ะ แล้วอีกทั้งยังได้ดีไซน์ใสๆเห็นวงจรด้านใน แล้วก็แน่นอนถ้าเกิดใครกำลังเลือกระหว่างตัวธรรมดากับรุ่น Pro กันอยู่เดี๋ยวเฟซมาสรุปจุดต่างชัดๆให้ 3 ข้อ ระหว่างรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Pro เนาะฝั่งของรุ่น Pro จะดีกว่าตรงสามารถจะปรับความหนืดของ Analog Stick ได้รองรับตั้งแต่ 40 จนถึง 80 กรัม คล้ายๆจอยแพงๆอย่าง Flydigi Apex 5 หรือว่า Vader 4 Pro ข้อที่ 2 คือรุ่น Pro มี gyroscope แต่ในขณะที่รุ่นธรรมดาจะไม่มีมาให้ และก็รุ่น Pro มีสีให้เลือกเยอะกว่า อย่างเช่นสีดำ ฟ้า ชมพู ขณะที่รุ่นธรรมดาจะมีแค่สีขาวและสีดำเท่านั้น นอกจากนั้นสเปคจะเหมือนกันหมดเลยค่ะ Layout ของจอยจะเป็นแบบ Xbox ได้ Analog Stick และ Trigger เป็น Hall Effect ส่วนปุ่ม D-pad และปุ่ม ABXY เป็น membrane กดแล้วจะมีความนุ่มและเสียงเงียบ ด้านหลังมีปุ่ม macro มาให้ 2 ปุ่ม รองรับฟีเจอร์เทอร์โบ มีระบบสั่น ตั้งค่าจอยผ่านแอป Keylinker 2.0 บน iOS และ Android ได้ รองรับการเชื่อมต่อเป็น tri mode มาพร้อมกับ Polling Rate 1000 Hz แต่ข้อสังเกตสำหรับจอยตัวนี้คือโหมดไร้สาย 2.4 GHz และ Bluetooth Latency มันค่อนข้างสูงกว่ารุ่นอื่นๆ พอสมควร อย่าง Wireless 2.4 GHz เนี่ยมันก็ยังพอไหวนะ ถ้าเกิดไปใช้เล่นเกม FPS แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่ถ้าเอาบลูทูธไปเล่นเกม FPS จะสัมผัสถึง delay ได้ชัดเจน แล้วก็เรื่องของการรองรับแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ มีทั้ง PC Nintendo Switch 1 และ 2 iOS Android แต่เรื่องของการ Wake up เครื่อง Nintendo เนี่ยจะรองรับแค่รุ่น 1 เท่านั้น ฝั่งของแบตเตอรี่ให้มา 1,000 มิลลิแอมแล้วก็ตัวจอยน้ำหนักเบาอีกแล้ว เพียงแค่ 220 กรัม ถือว่าเบากว่าจอย Xbox ตอนไม่ใส่ถ่านอีก และเท่าที่เฟซไปส่องกันมานะคะ ราคาของ Machenike อ่ะเขาจะจัดโปรบ่อยมากๆ รุ่นธรรมดาจะอยู่ราวๆประมาณ 900 กว่าบาท ส่วนรุ่น Pro ก็คือเพิ่มไปอีก 100 บาท แล้วก็ยังมีรับประกันให้ด้วย 1 ปี ถ้าเกิดใครงบไม่ได้ติดปัญหาอะไรมาก สามารถจะจัดรุ่น Pro ไปได้เลยน่าจะคุ้มที่สุดแล้ว และรุ่นสุดท้าย GameSir Nova 2 Lite เอาง่ายๆ จอยรุ่นนี้มันคือ GameSir Supernova เวอร์ชันลดสเปค ลดราคาให้เข้าถึงได้ง่าย พวก layout ปุ่มก็เป็นแบบ Xbox นะคะ Analog Stick และ Trigger เป็น Hall Effect มี Trigger Lock มาให้ปรับระยะปุ่มตื้นลึกได้ ซึ่ง 4 รุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีนะ แต่รุ่นนี้มีใส่มาให้สำหรับคนที่อยากจะเน้นใช้งานประมาณนี้อยู่ ฝั่งของปุ่ม D-pad เป็น Mechanical ปุ่ม ABXY เป็น Membrane มี macro แบบ Handle ปุ่มใหญ่กดง่ายบริเวณด้านหลังอยู่ 2 ปุ่ม สามารถจะ record คำสั่ง macro ได้ด้วย ระบบสั่นก็มีใส่มาให้เทอร์โบก็มี Wake Up เนี่ยก็จะรองรับแค่ Nintendo Switch 1 เท่านั้น แต่ว่าจะไม่มี gyro มาให้ สามารถจะตั้งค่าอะไรต่างๆ ผ่านในแอปมือถือ Android ได้ อย่างเช่นการ remapping ปุ่มกับเกมที่ไม่ได้รองรับจอย หรืออยากจะใช้งานบน PC ก็มีโปรแกรมให้ตั้งค่านะ ปรับได้เยอะมากๆ รองรับการเชื่อมต่อเป็น tri mode ใช้งานได้ทั้ง PC Nintendo Switch 1 และ 2 อุปกรณ์ iOS Android ใช้งานได้หมด ถ้าเล่นบน PC ก็จะมี X Input และ DS4 เลือกได้ อยากจะให้เกมโชว์ไอคอนปุ่มแบบ Xbox หรือว่า PlayStation ในเกมที่รองรับ มาพร้อมกับ Polling Rate 1000 Hz ค่า latency ก็มาตรฐานทั่วไปไม่ได้หวือหวาหรือว่าไม่ได้แย่ ใช้เล่นเกมได้ตามปกติ แต่แบตเตอรี่ที่ใส่มาเฟซว่าน้อยไปหน่อยนะ 600 มิลลิแอมไม่ได้มีแท่นชาร์จแถมมาให้ในกล่อง แต่ว่าซื้อแยกได้ ใช้งานร่วมกับแท่นชาร์จของ Supernova ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็น้ำหนักจอยอยู่ราวๆ 225 กรัมค่ะ ฝั่งของราคา GameSir ถือว่าก็เข้าถึงได้ง่ายอยู่นะ 990 บาท ตัดบางสเปคออกไป แต่อยู่ในงบไม่เกิน 1,000 บาทเนาะ พร้อมกับมีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย 1 ปี ถ้าหากใครสนใจเฟซแปะพิกัดไว้ที่มุมซ้ายล่างเรียบร้อยสำหรับ GameSir Nova 2 Lite และนี่ก็จะเป็นจอย Hall Effect ทั้งหมดที่เฟซหยิบมาอัปเดตกันในราคาไม่เกิน 1,000 บาท เมื่อช่วงกลางปีก็มีอัปเดตราคาหลักร้อยไปอยู่บ้างเพื่อนๆสามารถย้อนดูกันได้นะคะ เพราะว่าในคลิปนั้นก็จะมีบางรุ่นที่น่าสนใจเหมือนกัน แบบเป็น Layout PlayStation แต่ว่าในคลิปนี้จะเน้นเป็นรุ่นใหม่ หรือว่ารุ่นที่เข้าไทยซื้อได้ง่ายมากขึ้นอะไรประมาณนี้ หรือหากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้มีรุ่นไหนอยากแนะนำเฟซกันอีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเฟซกันด้วยและอย่าลืมกดซื้อผ่าน YouTube Shopping Tag เผื่อจะมีโค้ดลับพิเศษถ้ากดผ่านตรงนี้สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย